สวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้เราอยู่ในเกมมันชื่ออะไรนะอัด
ไม่รู้อะ
โอเคงั้นไปลุยเลยดีกว่าต้องทำไงวะ
ทำงี้ไง
ทำงี้ไง นะ
เออทำไงวะ
อ๋อ
อ๋อ
โอเคโอเคโอเคไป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 
รู้แล้วกูต้องกด W
let's go let's go
ไอชิดมึงคอยเบรกให้กูด้วยนะเว้ย
อ๋อคือกูต้องเบรกแล้วมึงต้องไปใช่ไหม
เนี่ย เออแต่มึงไม่ต้องเบรกหรอก
โอเคโอเค
เราตึงอยู่แล้ว
เราไปกันยาวๆใช่ไหม
แต่แล้ว
โอ้มันเลยโอ้
เราปีศาจ
อันนี้อะไรวะเอออะไรวะ คืออะไรอะ
ไม่รู้อะ อ๋อ อันนี้ก็จินตนาการลูกระนาดเลยเนี่ย
ต้องทำ เดี๋ยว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 ไม่ไม่ไม่กูต้องกดมึงกดไม่ใช่ดิกูไม่ต้องกดโอเค
มันมีเหี้ย
ไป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  ยาวๆยาวเอ้ยทำไมบอกให้ slow วะ กูก็ฝ่าไปเลย
กูเท่กูเท่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 อะไรวะ
มึงเชื่อกูกูยิ่งไงเฮียกูเชื่อมึงเชื่อกูไอ้ชินมึงไม่เชื่อใจเพื่อนมึงเหรอ
เฮ้ยเร่งเลยเร่งเลยเอาดิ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 
กูว่า
โอ้ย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 
กูตึงกูตึงนี่นี่ กูรู้เอวดิพอง
โอ้ย slow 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 ดิ
กี
slow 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 เดี๋ยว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 ไม่ใช่ละ
เย้ย และมึง
ไม่ไม่
ไม่ไม่
ไม่มึง
ไม่ไม่มึงไม่ไม่มึงอะหยุดก่อน
เออ เดี๋ยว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 ไม่ใช่ไม่ใช่ดิ ถอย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  หยุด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 
ไม่ต้องหรอก มึงต้องไปชนสีเหลืองกันนะ
เออไม่ใช่เออเออใช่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 
สิง อ่ะโอเคใช่มันมึงบังคับไปเลย
ไปไปไป
มึงอะไป
โอเค easy easy
เออเหรอ แม่งมีฮิวด้วย
แล้วกูพวกกูยังอยู่0 เมตรอยู่เลยคืออะไรวะ
เราอยู่รอบ2 เมตรอะไรเงี้ย
โอ้ว้าว0 เมตร เฮ้ย slow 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 คืออะไรวะเดี๋ยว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 เกมกู bug
ไม่รู้อะมันดูกระตุกกระตุกไงไม่รู้เฮียนั่นแม่งมีระเบิดโคเคนเฮ้ย
เฮ้ ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เรายกล้อโคตรเท่อะ
เฮ้ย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  เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงอะไอ้ห่า
กูต้องทำไง
มึงต้องอยู่เฉยๆกัน เออโอเค
อ๋อโอเคโอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยโว้ยไม่ถึงขั้นเค
มึงเชื่อกูว่าไอ้ก้อนนี้ฮิตเลอร์ยิงลงมามึงไม่ได้โหดหรอก
ไหนเริ่มวะโอ้ยเออ
ไอ้ก้อนตดเฮียเนี่ย ก้อนทิกเกอร์ มึงไม่ต้องกลัวไอ้เกมเฮียนี่คุณเคยเล่นมาก่อน มันทำให้กูรู้ว่ามึงจะขับเร็วแค่ไหนมึงก็ไม่ตกรางหรอกไอ้เฮีย
เอองั้นก็ไปลุยกันเลยดีกว่า มันไม่เหมือนคาไลท์อันลาวไงที่มันหัวดอจัด
อูอูอี มึงกดกระโดดอะรถพังอะ
เร่งเสียงเกมเลยว่ะ ให้มันมี
เมื่อกี้นี่มันเกม
ให้มันมีเพลงคอไปแล้วนี่คืออะไรเนี่ย
คอดำ
โอ้ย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 
กูเทพตัดหนึ่ง
ก็ทำอะไรไม่ได้นี่หว่าขี้โม้ใช่ไหม เดี๋ยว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 ต้องเบรกใช่ไหม
ไม่เกิดว่ามึง อาจจะประมาณนั้น
เอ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 าไป
มึงอะ
มึงกลับไป เดี๋ยวกูไปดีกว่า
ไปไหนชินชินไปไหนชิน
ไปไหน <laughs> ไปไหน
ชินชิน
เดี๋ยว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 เบรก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 
ชินชินมึงไปไหนชินชินชินเอ้ยเอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเบรกเบรก
<laughs> มึงไปไหน
เบรกเบรก เบรกเบรก เฮ้ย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 
ต้องรอกันเฮ้ย
โอเคกูต้องไปเดี๋ยวเพิ่งไป
โอเค ไปเลย ไอ้เหี้ยนั่นมันกลับมาทำไม
ไปยังไงวะ
กดค้าง เออ
ลุยเลย มากูมาแทนแล้วลุยกันเลยดีกว่าทุกคน
กู กู
ทำไมมันบอกต้อง speed 70วะ
ไม่รู้อะช่างมัน
ไม่เห็นมีอะไรเลยดีกว่าโอ้โห มันเลย
ขี้โม้มากเลย
อยากให้มีรถแบบนี้ในชีวิตจริงอะแบบขี่ไปโรงเรียนทุกวันแต่ขอไม่เอาทางแบบนี้นะ
จินตนาการว่ามึงจะเลี้ยวอะ
<laughs> ขับผิดเส้นนะ
ชินเบรกก่อนชิน
โอ้ยยังโขนยกล้อเนี่ย โอ้มันเลยด้วยเราขึ้น100 เมตรแล้ว โอ้ยมีจังหวะ drift ไปไป
นี่ว่า100 โลอะ
เย้ checkpoint heal ดีกว่าต้องฮิวจากอะไรวะ เดี๋ยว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 โอ้
ไม่รู้ ที่ ไม่มีอะไร
อืม แล้วกูต้องทำยังไง
มึงตดไอ้ชินมึงตด นี่เหรอทำอย่างนี้ ปึ๊บ
อ้าว
อ่า
เออก็ไม่เห็นมันมีอะไรนี่หว่า เดี๋ยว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 ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ไอ้ควาย มึงโง่ไหมเนี่ย
<laughs> แล้วเบรกยังไง
เออ รอก่อนเฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงเฮ้ย โอเค
โอเค เดี๋ยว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 ใช่เหรอวะ
ว้ายชินชินชินมึงเบรกก่อนชินชิน
เบรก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 
เออลองขับกลับไปเลย
อะไรอะไรวะไปแล้วอย่าเพิ่งดิไม่ใช่เออเออเออ โอ้ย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 เกินอีกแล้ว
เย้
เฮ้ย
เสียปงเสียแป้งอ่ะ
เสียแป้ง
เสียแป้งเสีย
ทีนี้ช้า
มารอเป็นสีแดงกัน
ๆอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอาละลุย
เสียปงเสียโป้อะกูไม่รู้จักหรอกกูเอาเงินทับ ทับห้องตาย
พ่อ โอ้ เกือบตาย
ไปโดนเนี่ยกูเทพกูเทพ
โอเคครับ ทำการหยุด
กูโดน กูเทพอะกูโดนต่อยเลยมันร้องไห้ มึงหยุดทำไม
ก็อยากหยุด กูเทพกูโดนต่อยยังไม่ร้องไห้ ทำไมเงาเราลอยวะ
ไม่รู้ว่า
โอ้โอ้ อะไรวะ
โอ้ย
เฮ้ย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 
ที่นี่แม่งโคตรเจ๋ง กูเพิ่งตามไปคลิปนะ
เออไม่มีอะไรนี่หว่าขี้โมจัด แล้วทำไมเพลงมันดับวะ แปลกๆงั้นรีบไปออกจากที่นี่ดีกว่า
ไม่รู้อะ มันจะมีวอร์เดนมางัดคอมึงก็ได้
ไม่ควรแล้วงั้นเรารีบเร่งเครื่องเลย
ตอนนี้กูก็ฮันแน่อยู่เลยเฮีย
เฮ้ยเสียงแล้ววะ เฮ้ย ทำการเบรกรถ <laughs>
เบรกทำพ่อมึงอะ
เฮ้ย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 
เย้ย โอเคโอเคอยู่ ไป
ใครต้องไปกูต้องไป
มึงอะ
ไอ้โง่โง่โง่ไปแล้วกู
วาย
รีบเร่งเลยดีกว่า
ไอ้พวกที่นั้นแม่งมันตามจับมาเนี่ยแม่งบิด120เลยอะ <laughs>
โจทย์ตีลังกางี้เป็นพวกกูตายห่าไปแล้ว มึงดูสภาพรถที่ตีลังกาได้อะเนี่ย
เออไม่เถียงอะ <laughs> รวมกันพวกเราก็เกิน100 โลเลย
<laughs> ของกูของกู70%เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรของอะไรวะ
ไอ้เหี้ย
เธอเป็นย้อนกลับ
ไอ้เหี้ยนั่นมันกลับไปไหน
อุ้ยเดี๋ยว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 อะไรมีค้อนเฮ้ยมีค้อนโยเนียด้วยโอ้ย
คอนแม่งอย่างช้าไอ้เหี้ย
<laughs> อะไรวะเนี่ย
ตรงนี้ลืมเช็ดสนิมไอ้เหี้ย
โอ้ย กด respawn
ยาอ่อน
<laughs> ไหนเขามาแสดง action เลยกูนึกว่านี่เหมือนเดิมเลยกูนึกว่าโอ้ยเทพทอ เดี๋ยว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 
อ่ะ เฮ้ยคว่ำไอ้ปาด
เฮ้ย ดีดีนะความตรงนี้พอดี โอ้ โอ้
ไม่ค่อยดีนะเว้ยกูว่า
โอ้ยเฮียละไอ้ตาม
ไอ้ชินเวลาคว่ำเลย
ขออนุญาตจบวิดีโอเพียงเท่านี้ <laughs> กูไม่อัดต่อแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไอ้เวรเอ้ย